เอ้าเป๊ปต่อสัญญาซะแล้ว บี บี ซี Sport รายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตกลงที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมเป็นเวลาอีก หนึ่ง ปี พร้อมด้วยออปชั่นในการขยายเพิ่มอีก หนึ่ง ปี เพื่ออยู่คุมทีมเป็นฤดูกาลที่ สิบ หลังสัญญาเดิมเนี่ยจะหมดลงในเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบห้า ฝากกด Subscribe กดไลค์ก่อนจะไปฟังกันด้วยนะครับ มันกลายเป็นเรื่องใหญ่จริงๆนะครับกับการต่อสัญญาคุมทีมออกไป หนึ่ง ปีของเป๊ป อาจจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับแฟนบอลแมนซิตี้ แต่เชื่อเหลือเกินว่าสำหรับแฟนบอลทีมอื่นๆ ต่างต้องกุมขมับกับเรื่องนี้ทั้งสิ้น เพราะต้องยอมรับว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าคือสุดยอดกุนซือที่พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าการเป็นแชมป์มันเป็นเรื่องธรรมดาของเขาไปแล้ว เป๊ป กวาร์ดิโอล่าคุมแมนซิตี้มา เก้า ปี โดยตลอดอาชีพกุนซือกับแมนซิตี้เนี่ยเขาทำให้ทีมนี้มีอัตราชนะสูงถึง เจ็ดสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ จากการคุมทีมชนะ สามร้อยห้าสิบสาม เกมจาก สี่ร้อยเก้าสิบ เกม และปั้นให้ทีมยิงประตูไปมากถึง หนึ่งพันสองร้อย ลูก ตลอดการทำงานร่วมกัน เก้า ปีในถิ่นเอติฮัดสเตเดียม และสถิติที่ชวนสยองขนลุกของเป๊ป นับตั้งแต่ก้าวเข้ามาบนเส้นทางการคุมทีมแมนซิตี้ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด จนถึงฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เป๊ปไม่เคยพาทีมจบเกินอันดับที่ สาม แม้แต่ฤดูกาลเดียว มาดูผลงานแต่ละปีของเทพเป๊ปกันบ้าง ปี สองพันสิบหก ถึง สิบเจ็ด จบที่ สาม ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สิบแปด จบที่ หนึ่ง เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก ปี สองพันสิบแปด ถึง สิบเก้า จบที่ หนึ่ง ปี สองพันสิบเก้า ถึง ยี่สิบ จบที่ สอง ได้รองแชมป์ ปี สองพันยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด จบที่ หนึ่ง เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก และจากนั้นพี่แกก็คว้าแชมป์รวดรูดยาวมาเลย สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม และฤดูกาลที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ พี่แกก็จัดไป สี่ แชมป์ สี่ ปีติดเลยจ้า ไม่คิดจะแบ่งทีมอื่นเรื่องไงวะเนี่ย อันนี้คิดในใจนะครับ เท่ากับว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฝีมือของเป๊ปเขาทำไปแล้ว หก สมัย ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะอำลาสโมสรแมนซิตี้หลังจบปีนี้ พร้อมกับสัญญาคุมทีมก็จะหมดลง ซึ่งหลายคนมองว่า เอ๊ะ เป๊ปเขาจะหมดความท้าทายหรือเปล่านะกับการคุมทีมในอังกฤษ เพราะว่าเขาคว้าไปแล้วเนี่ยแชมป์พรีเมียร์ลีกน่ะหกสมัยจาก แปด ปี แล้วก็ทำลายสถิติต่างๆมากมาย แฟนๆ หลายๆทีมเนี่ยเลยอาจจะมีหวังเห็นทีมตัวเองเนี่ยได้ขึ้นมาลุ้นแชมป์ลืมตาอ้าปากกับเขาบ้าง กับการจากไปของเทพเป๊ป แต่กลายเป็นว่าเทพเป๊ปต่อสัญญาซะอย่างนั้น หรือว่าเขาจะมีความท้าทายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้น ทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีไฟมีแรงมีฮึดกลับมาอีกครั้ง ซึ่งณปัจจุบันเนี้ยทางพวกพรีๆลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็ยังยึดจ่าฝูงอยู่นะ แถมผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างอาร์เนอร์สล็อตก็ฟอร์มร้อนแรงเพิ่งมาใหม่แท้ๆแต่ฝีมือดีซะอย่างนั้น ก็ต้องยอมรับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแหละก็เป็นคู่แข่งที่น่ากลัวสำหรับแมนซิตี้ แต่ก็ต้องมาดูกันต่อว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าจะพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ comeback กลับมาคว้าแชมป์เป็นสมัยที่ ห้า ห้า ปีติดอะได้อีกหรือไม่ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา Line Up คลับของคนตัวจริงกันด้วยนะครับ